มันนิ่ม นี่ตามันอยู่ประมาณนี้นะครับผม มันจะบ่ตึงเกินครับ จากนี่ จากนี้มาหานี่ จะบ่ตึงแห้งครับผม ตึงแห้งหลายมันก็สิบ่ได้ส่วนของมันอีกแล้วครับ ที่แตก มันก็น้ำก็เลยครับในช่วงหนาวมาน้ำมันได้จังใดก็ได้ล็อกครับผมแต่ สวัสดีครับผมสันหาเลาะทุ่งนาครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมทั้งใหม่ทั้งเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม มีหนึ่งราวดีๆมาฝากเป็นเช่นเคยครับเครื่องมือหาอยู่หากินอยู่ละครับผม พามาเฮ็ดล็อกลูกวิ่งหกเส้นครับอันนี้สิเป็นใยบัวนะครับเด้อ แต่ล็อกลูกวิ่งหกเส้นนี่ผมยังไม่เคยพาเฮ็ดไปครับมีแต่ลูกวิ่งครับล็อกลูกยังไม่เคยครับ อันนี้จะได้ ได้แปดครับ ลูกมันที่ใหญ่แน่นะครับผม แต่กลัวแต่ละรุ่นแต่ละเบอร์มันจะมาบ่คือกันครับผมหายากครับรุ่นน้อยๆอะฮะ อันนี้น้ำหนักอยู่หกขีดครับพื้นนี้ครับผม น้ำหนักยิบได้หกขีดครับผม ผมจะพาเฮ็ดครับผม ล็อกลูกครับ จะเป็นใยบัวครับเอ็นเบอร์สิบสองครับ หกเซน ใยบัวนะครับเนาะเอ็นเบอร์สิบสอง นิ่มครับผมนิ่มสุดๆแหละครับผมสิบเอ็ดนี่ก็เชียงที่นิ่มครับครับสิบสองนี่ก็นิ่มครับผม เนี่ยนะนับกันเนี่ยนับเป็นคูได้ครับเด้อ ช่วงหน้านี่เขาไม่ต้องนับครับผมมันถ้ามันเกินไปนะครับเนาะอันนี้อันนี้ช่วงสุดท้ายเนี่ยมันสิเกินอยู่แล้วครับเกินประมาณคู่สองคู่ เขาสินับช่วงนี้แล้วครับตะกัวเขาไม่ต้องนับเขามานับนี่เลยหนึ่ง สอง สามสี่ เห็นไหมครับเนี่ยหนึ่งสอง สามสี่จะได้สี่คู่ครับ จากลูกตะกัวมาจะได้สี่คู่แล้วก็ไม่ทับ ไม่นี่ผมเคยบอกไปแล้วครับวัดให้เบิ่งแล้วว่าความยาวมันเท่าไหร่ครับ อืมเอามา สอด เฮ็ดคือเก่านี่แหละครับเหมือนแบบเดิมแบบเก่าครับผม ลึกห้าสิบ หกเซนลึกห้าสิบตา ลงปลาสอยปลาขาวปลากดปลา ทั่วไปครับเนาะสารพัดสารเพแล้วครับปลาติดเบิดครับผมนอกจากปลาวาฬนะครับผมบ่ติดดอกปลาวาฬนะ <laughs> เพราะมันอยู่ทะเล <laughs> ปลาน้ำจืดครับอันนี้ ลงปลาน้ำจืดปลาขาวนี่ละปลาขาวปลาตะเพียนบ้านเฮานี่นะครับ นี่เฮาก็นับอันนี้เฮาสิบ่นับอ่าตะกัวนี่ฟังนี่เฮาสิบ่นับได้ครับ ข้างหน้านี่ยังได้ก็ได้ครับผมมันสิได้เข้าล็อกพอดี เคลียร์คนนี้นะให้เบิ่งหนึ่ง สอง สามสี่เห็นไหมครับ หน้าสี่หลังสี่ครับผม แปดคู่ครับ จะได้แปดคู่ จากตะกัวมาหาตะกัวนี่ครับสิเป็น แปดคู่ คู่ที่เก้า เจ้าตะกัวครับ แปดนี่ครับนี่แปด อันนี้จากนี้ครับผมมหาชนตะกัวเนี่ยตะกัวลูกตะกัวมานับครับตะกัวจะเป็นเก้า ก็มานับนี่แล้วครับหนึ่งสอง สามสี่สามสี่ คู่ที่สี่เข้าเอาครับผม นี่เห็นไหมครับผมหนึ่งสองสามสี่คู่สี่เอา ไม้ทาบเหมือนเดิมครับ ปั๊บ อืม อืม สอดครับผม แต่เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่คล่องก็ค่อยๆเฮ็ดไปครับผมเดี๋ยวก็ชินครับผมไม่ๆก็ผมก็เฮ็ดบ่เป็นนะครับผม ก็มาศึกษาก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็คล่องเองครับผมได้เอง อืม นิ่มขนาดครับผมโอ้ยมันติดปลาดีขนาดครับ นิ่มครับ แต่ปลาใหญ่จะบ่ค่อยอยู่แต่ปลาน้อยนี่ติดดีครับคือต่ำนี่ก็ติดแล้วครับผมนิ่มครับ เอ็นเบอร์ก็ถามว่าใหญ่อยู่ก็ใหญ่อยู่แต่ว่านิ่ม นี่ตาก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผม มันจะบ่ตึงเกินครับ จาก นี่ จากนี้มาหานี่ จะบ่ตึงแห้งครับผม ตึงแห้งหลายมันก็สิบ่ได้ส่วนของมันอีกแล้วครับ จีแตก มันก็นับก็เลยครับในช่วงหนาวเขามานับแล้วมันได้จังใดก็ได้ล็อกครับผมแต่ว่าอย่าห้ามนับพลาดครับ สี่เขาก็วัด เกลือก็ดึงตามหนอกเขาก็วัด อืม ดึงให้แน่นเลยครับผมอย่าให้มันแล่นได้ เป็นล็อกลูกวิ่ง สูตรของผมเองล่ะ บ่หวงลิขสิทธิ์ครับผมเฮ็ดได้ครับ <laughs> ผู้ใดมักนะครับเนาะ มักหาอยู่หากินมักเฮ็ด เฮ็ดได้ครับผมลองเบิ่งครับผม ถามว่าเฮ็ดยากบ่ก็เฮ็ดยากอยู่ล่ะครับผม หนึ่ง สอง ถามว่ามันเฮ็ดยากว่าเฮ็ดยากสำหรับคนเฮ็ดบ่เป็น แต่ว่าถ้าเฮ็ดเป็นแล้วมันก็ง่าย จะงงตอนขึ้นตาแรกอะครับผมตาช่วงแรกๆครับตะกั่วลูกแรกมันสิงงหน่อยครับบ่รู้ว่าเรา จะจับจับส่วนมันจั่งใดว่าเราสิได้เราก็ไม้วัดเบิ่งให้ลูกตะกั่วมันอยู่ประมาณกึ่งกลางครับผม กึ่งกลางของ ไม้เราก็เบิ่งเอาว่าตามันตึงเกินหรือเปล่า ความสวยงามครับผม มันจะบ่อันนี้เกิน แต่มันตึงเกินก็บ่ได้นะครับ บ่ดี ปลาต่ำมันก็สิแตก บ่อยากพัน ถามว่าเฮ็ดได้มันก็เฮ็ดได้ทุกคนนะครับแต่เฮ็ดเป็น เฮ็ดแต่มันบางทีมันก็ ขาดปลาต่ำแล้วมันจะขาดมันตึงเกิน ตึงเกินบ่ดี ต้องเฮ็ดพอดีพองามต่างเทิงก็อีกอย่างหนึ่งครับผมต่างเทิงก็เราต้องย่นน้ำแต่เราตึงเกินก็บ่ดีอีกครับ ปลาตำนี่มันหยุ่มมันหยุ่มหากันคือว่าได้ความยาว ได้แต่ยาวแต่ว่า เวลาปลาซ้นปลาตำนี่สิบ่ค่อยติด นะครับโอ้มาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปครับผมขาวเทิงนะครับหลังจากที่ว่าเราเฮ็ดขาวล่างไปเรียบร้อยแล้วครับ ครับผม ขาวล่างครับ ลูกวิ่งครับล็อกลูกวิ่งหกเซนครับเอ็นเบอร์สิบเอ็ดครับผมอาจจะนิ่มเอ้ยเบอร์สิบสองนี่ เอ็นเบอร์สิบสองตานกครับผมกานกอินทรีครับ นิ่มขนอนครับผมเอ็นเบอร์สิบสองก็ได้นิ่ม การนกความนิ่มขนาดครับ นี่มาเห็นน้ำกันแล้วครับผมมีเครื่องไม้เครื่องมือครับ ใส่ทุ่นกันครับผมเครื่องเครื่อง สอดกันครับอืมสอดแล้วก็ค่อยดึงครับผม เฮ็ดง่ายๆครับผม ดึงแล้วก็ขยับ ดึงครับผม สองตาครับ สองตาอยู่ข้างในล็อกนี่ครับผม ผมจะเอาแค่สองครับผม แต่ตาเดียวมันจะตึง เอาสอง แต่ว่าตา ตานี่ผมจะเอาอันเป็นอันครับ ไม่ได้นับได้ครับตา ใส่ระยะเลยครับ วัดความงามพอครับผม วัดแกเบิ่งความงามมันก็พอแล้วครับผม อย่าเบิ่งคิดตามันอย่าให้มันตึงแห้งก็พอ อืมเฮ็ดง่ายๆครับ ทุ่นอันเว้นอัน นี่ <laughs> สอดเข้าไปอย่างนี้ครับ ดึง อันนี้เราจะไม่ได้ใส่ทุน อันต่อไปให้ใส่ทุนครับ ผมจะบ่นับ เฮ็ดแบบเรียบง่าย แบบง่ายๆครับผมไม่ต้องไปพิธีพิถันอย่างมากมายครับ ขอจะมีป่าครับผมติดดีคือกันครับ ใส่ทุนเขาก็เฮ็ดแบบเก่าหนาวนะ เออคนเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นว่าเด้เฮ็ดง่ายครับ อึ๊บอืมนี่ สอดข้างล่างครับ อึ๊บ นะครับ สองตาครับผมอยู่ข้างล่างเลย นะครับผม เออมีเสียงรบกวนแน่ละครับอยู่บ้านครับผม เฮ็ดอยู่ในบ้านนะครับเนาะเลิกจากหลังเฮ็ดงานมากเฮ็ดนี่แล้วอุปกรณ์หาอยู่หากิน อุปกรณ์หาอยู่หากินครับผม ขาดอันนี้ไปก็อดตายแล้วครับผมนี่แหละแนวหาอยู่หากิน แบบบ้านๆครับผม <laughs> เครื่องมือหากินครับ มีแหมีดางนี่แหละครับหากิน ดักหนูแน่ใส่ด่างแน่แหละครับผม ใส่อันเป็นอันนี่ครับผม ตานี่สิบ่ตึงแห้งครับผมสิพอดีพองามครับระยะช่วงตา แต่สังเกตเบิ่งมันจะบ่ตึงนะครับผม ออกมาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมฝากช่องสันหาเลาะทุ่งนาครับผมกันนะพบกันไหมครับสวัสดีครับผม